สวัสดีครับ วันนี้ช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับ จะพามาดูนะครับโสมที่เราขุดมาแล้วหัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ หัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็เราใช้เวลาไป อยู่ คืนหนึ่งกับอีก1วันนะครับ อันนี้ไม่ได้ถลอกอะไรนะครับ เขาแค่ลอกเฉยๆนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้มาบางส่วนก็ ให้เขาไปแล้วนะครับ นี่นะครับ หัวใหญ่ๆสาขาออกดีเลยนะครับนี่นะครับ แต่กิ่งสาขาดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ หัวสวยๆเลยนะครับตำหนิแทบจะไม่มีเลยนะครับ ถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่เป็นส่วนน้อยนะครับ ของที่อยู่กับหินกับดินก็ต้องมีบ้างนะครับโสมไทยเรานะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ไทยของเรานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาที่เบอร์นะครับ 0987178531 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ นี่นะครับ สาขาของเขาก็จะ ผมเพิ่งลงมาหมาดๆเลยนะครับ นี่นะครับ สาขาของเขา ก็นี้จะเป็นไซส์หัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ หัวนี้จะใหญ่กว่าเขาเลยนะครับนี่นะครับ แล้วนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กนะครับ ก็ใหญ่นะครับ ปกติที่ผมหามากับต้นจะเป็นประมาณนี้นี่เองนะครับ แต่อันนี้เขาสั่งแบบไซส์ใหญ่นะครับ ผมก็จัดมาไซส์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโสมไว้บำรุงร่างกายนะครับ นี่นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับที่ อยู่ที่เป็นสาขาอย่างนี้เขาอยู่กับหินนะครับ ซึ่ง ที่อยู่กับหินนั้นก็ ต้องมีบ้างนะครับถลอกนิดหน่อยแต่ถ้าเรานำไปปลูกรับประกันได้เลยนะครับ ว่าขึ้นแน่ 100% นะครับ มันก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ถึงกับที่ว่าเอาไปปลูกแล้วจะไม่ขึ้นนะครับ ที่เห็นนี้ปลูกขึ้นทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นนี้ปลูกขึ้นทั้งหมดนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับ ติดต่อกันเข้ามา เราก็ต้องใช้เวลาไปทำการหานะครับ ไม่ได้หากันง่าย ๆนะครับ โสมไทยบ้านเรานะครับ ไม่ได้หากันง่าย ๆนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่รักสุขภาพนะครับ เอาไปต้มทานหรือเอาไปดองกับ สุรานะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จัดไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ลงมาถึงแล้วเราก็ให้ดูโสมที่เราไปขุดมา แล้วเราก็แยกออกมานะครับ ที่หัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็ให้แยกออกมาดูนะครับ นี่นะครับ เน้นๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ